กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็น ปรับลดงบประมาณกระทรวงอุตสาหกรรมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังเหตุผลต่อไปนี้ครับ ท่านประธานครับผมนั่งเป็นทั้งรองประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณางบประมาณในกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งมีวงเงินประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทครับ ปรากฏว่าตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย ส่วนงานต่างๆก็ทำงบประมาณเข้ามามีรูปแบบและลักษณะคล้ายกับปีหกสี่ อย่างที่ผมถืออยู่ในมือนี้ท่านประธานครับ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม ปีหกสี่ ตั้งงบประมาณในการ จ้างที่ปรึกษาเข้ามาโทษครับปีหกสี่ตั้งงบประมาณในการอบรมสัมมนาเข้ามา ตั้งไว้ประมาณห้าล้านห้า ปีหกห้าตั้งอยู่ประมาณหกล้านเก้า เพิ่มเติมขึ้นมาครับ พอไปดูในไส้ท่านประธานครับเป็นข้อสังเกตไว้ให้กับหน่วยราชการต่างๆก็คือว่า ท่านยังใช้วิธีการแบบเดิม จัดประชุมสัมมนาให้ความรู้ มีการเช่ารถบัส มีการเปิดโรงแรมใช้ห้องประชุมของโรงแรมในต่างจังหวัด เบิกเบี้ยเลี้ยงเบิกค่าเดินทาง เพื่อจัดการประชุมสัมมนาโดยไม่มีอะไรแปลกแตกต่างไปจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน พอไปดูหน่วยอื่นๆของกระทรวงอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นสำนักปลัดเนี่ยเล่มที่ผมถืออยู่นี้ท่านประธานครับ ไม่ว่าจะเป็น กรมโรงงานอุตสาหกรรมในเล่มที่ผมถืออยู่นี้ครับท่านครับ เปิดไปดูไส้ในนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีตั้งแต่เรื่องของการอบรมสัมมนา มีตั้งแต่เรื่องของการจ้างค่าใช้จ่ายที่ปรึกษา ทั้งไทยและต่างชาติ ไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยครับที่รับจ็อบให้กับกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่ประชุมก็มีการซักค้านหลายครั้งท่านประธานครับว่าการจ้างที่ปรึกษาของสถาบันต่างๆนั้นเนี่ย ทำไมหน่วยงานของรัฐ ไม่สามารถทำเองได้ เอาละท่านอาจจะบอกว่าไม่มีความเชี่ยวชาญ ให้สถาบันเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมไปดำเนินการไม่ว่ากันครับ แต่ตัวเลขสถานการณ์ปีหกห้าเล่มที่ผมถืออยู่นี้ ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงท่านประธานครับ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าการอบรมสัมมนาในภาวะปกติเนี่ยผมไม่ได้ติดใจนะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเปล่าประโยชน์แต่จริงๆแล้วมันเป็นกุศโลบายสำคัญ ที่จะทำให้คนเดินทาง เมื่อเดินทางก็ต้องจ่ายค่าโรงแรมจ่ายเบี้ยเลี้ยงต้องไปทานอาหารการกินเงินก็หมุนเข้าไปในระบบผมไม่ได้ติดใจอะไรครับ นี่เป็นกุศโลบายของรัฐบาลทั่วโลกเขาก็ทำกัน ให้ส่วนราชการจัดอบรมสัมมนาย้ายจังหวัดไปอยู่กรุงเทพไปจัดเชียงใหม่ไปจัดที่บ้านท่านประธานบ้างไปจัดที่อีสานบ้างเป็นการกระจายรายได้ไม่ว่ากัน แต่ท่านประธานครับ ปีหกห้าเข้ามาแต่ละเล่มเนี่ยนะ ก๊อปปี้มาทุกอย่างผิดยังไงผิดอย่างนั้น บางส่วนราชการนะครับขออภัยครับเป็นถึงระดับอธิบดี ไม่ได้อ่านนะฮะลูกน้องทำให้ เออโอเคเซ็นผัวพอเข้ามาก็ถูกแขวน กลับไปทำใหม่ ไม่มีการปรับปรุงแก้ไขใดๆเลยก็มีครับ เหตุผลที่ผมจำเป็นต้องปรับลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าการรีดไขมันนี้เนี่ย มันจึงเป็นที่มาที่รีดมาได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท ส่วนจะรีดแล้วเอาไปทำอะไรก็สุดแท้แล้วแต่คณะกรรมาธิการครับ ดูอีกหน่วยงานหนึ่งท่านประธานครับกระทรวงอุตสาหกรรมสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมครับ ผมถืออยู่นี้เนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วไม่ใช่แต่เฉพาะอุตสาหกรรม มีเกือบทุกกระทรวง ผมฝากข้อสังเกตสำคัญไว้ดังนี้ครับ การจัดอบรมสัมมนาในรูปแบบสถานการณ์โควิดปัจจุบันนี้เนี่ย ท่านประธานครับมีหน่วยงานบางหน่วยงานผมชมต่อหน้าเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ วันที่เขาเข้ามาแก้ไขเล่มซึ่งมันสามารถแก้ในชั้นอนุได้เนี่ยนะฮะเขาขอแก้ไขอะไรครับ เขาขอแก้ไขรายจ่ายบางอย่างโดยออกค่าใช้จ่ายให้กับผู้อบรมสัมมนาท่านประธานครับ ท่านประธานจัดประชุมสัมมนาหนึ่งร้อยคนผ่านระบบ เว็บเอ็กซ์ ผ่านระบบ Zoom ผ่านระบบอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายเนี่ย ไม่ใช่ผลักภาระไปให้กับผู้อบรมสัมมนาแล้วราชการไปเบิก เขาแจกเป็น Pocket Wi-Fi เขาแจกเป็นการ์ดบัตรโทรศัพท์ เขาแจกเป็นเบี้ยเลี้ยงโอนให้แม้คุณจะอบรมสัมมนาอยู่ที่บ้าน แต่คุณก็ได้รับการอำนวยความสะดวกจากส่วนงานราชการนั้นๆสามสิบกว่าหน่วยงานท่านประธานครับมีไม่ถึงสองหน่วยงานที่ทำเช่นนี้แล้วผมก็ชื่นชมมากบอกเฮ้ยท่านเจ๋งมาก ท่านสุดยอดอ่ะ ข้าราชการที่อยู่ต่างจังหวัดปกติจะต้องมาที่โรงแรมในกรุงเทพครับมาอบรมสัมมนาแต่ท่านสั่งการให้เขาอบรมผ่านระบบซูมอะไรต่างๆหมดร้อยกว่าคน เจ้าหน้าที่ก็บ่นกับผมครับบอกว่าโอ้โหอยู่บ้านท่านสสจิรายุก็ต้องกินข้าวที่บ้านเปิดแอร์หน่วยงานก็ไม่ได้ให้ค่าแอร์เพิ่ม แต่งตัวก็เอาละอาจจะแต่งตัวง่ายๆหน่อย นี่คือสิ่งที่ผมต้องฝากเป็นข้อสังเกตให้กับหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานนะครับว่า ปีงบประมาณตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปถ้าท่านจัดประชุมสัมมนาเป็นการกระจายรายได้อย่ากระจุกไว้แค่อธิบดีรองปลัดหรือปลัดหรือรัฐมนตรีเท่านั้น ท่านต้องกระจาย บัตรเติมเงินให้เขาด้วย กระจาย Pocket Wi-Fi ให้เขาสามารถใช้ฟรีได้ กระจายแอปพลิเคชันที่สามารถโหลดฟรีและเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เปิดเข้ามาปุ๊บชัด ขึ้นจอได้อยากเสนอความเห็นผ่านมุมจอโน่นนี่นั่นได้ อย่างนี้หน่วยงานราชการไทยต้องทำในภาวะเช่นนี้ กรรมาธิการไม่ได้ปรับลดทุกอย่างนะท่านประธานครับเพราะเราก็มีความคาดหวังว่าหนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้กระชายดำกระเทียมเจียวหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะสามารถแก้ไขปัญหาโควิดได้ หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปจนถึงกันยายนเราจะได้ใช้งบประมาณที่เราตั้งไว้ แต่ท่านประธานก็เชื่ออีกไหมครับว่า มีการซ่อนงบเป็นระยะระยะทุกกระทรวง แม้กระทั่งผู้ที่มีหน้าที่ในการตรวจเงินงบประมาณแผ่นดินก็ยังทำ ตั้งงบประมาณค่าไฟไว้หนึ่งร้อยล้าน จ่ายจริงสองร้อยถามว่าเอามาจากไหนอ๋อเอามาจากงบดำเนินการอื่นๆที่เหลือจ่าย ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟมันเห็นอยู่ชัดๆครับว่าเราจะต้องจ่ายอะไร ผมก็ได้ทักท้วงไปหลากหลายนะครับจึงเป็นที่มาที่ผมจะไม่อภิปรายทุกกระทรวงหรอกครับแต่ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ท่านประธานได้ฟังว่า ถ้าหน่วยงานราชการใดปรับตัวอย่างที่ผมได้พูดชื่นชมท่านเนี่ย จะเป็นมหากรุณาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะส่วนราชการต่างๆยิ่งผมจึงขอปรับลดไปทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ขอขอบพระคุณท่านประธานครับ